ที่เป็นสิวเรื้อรังนะคะ จะต้องฟังคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ หมอไอซ์นะคะ เป็นแพทย์เวชศาสตร์ชะลอวัยค่ะ สาเหตุหลักๆเลยนะคะ นอกจากจะเป็นเรื่องของสิวอุดตันแล้วนะคะ ก็คือเรื่องของ skin barrier ที่มันไม่แข็งแรงค่ะทำให้ผิวของเราเนี่ยมันมีโอกาสเกิดสิว on and off นะคะ อย่างที่สองก็คือเรื่องของสมดุลฮอร์โมนค่ะ ซึ่งที่ผ่านมาหลาย ๆ คนเริ่มมีความเข้าใจเรื่องนี้มากขึ้น บางคนเนี่ยไปหาหมอ ปรากฏว่าได้ยาคุมกำเนิดมากินได้ฮอร์โมนมากินนะคะ แต่ผลที่ตามมาก็คือเกิดภาวะที่เกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารไส้แปรปรวนนะคะเราก็เลยจะแนะนำว่านอกจากดูเรื่องของสมดุลฮอร์โมนแล้ว สมดุลของจุลินทรีย์ในลำไส้ค่ะ ก็เป็นส่วนนี้ที่ทำให้เกิดสิวเรื้อรัง on and off ค่ะ เพราะฉะนั้นทางแก้เลยนะคะหนึ่งเลยค่ะ นอกจากรักษาความสะอาดแล้วทำให้ skin barrier แข็งแรงแล้วนะคะ อาหารที่ช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบรอกโคลีกลุ่มคอลิฟลาเวอร์ดื่มน้ำให้สะอาดมากขึ้น และที่สำคัญค่ะทำให้สมดุลจุลินทรีย์โปรไบโอติกนะคะ ที่อยู่ในลำไส้ของเราสมดุลก็จะช่วยรักษาสิวเรื้อรังค่ะ